กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนพูดดีเป็นศรีศักดิ์ โหยเวรเอ้ยจอดรถแบบเนี้ยจอดไปได้ยังไงเนี่ยฮะเฮงซวยจริงๆอ่ะทำคนอื่นเขาเดือดร้อนอ่ะไอ้หน้าโง่เอ้ย
เฮ้ยลุงมาด่ากันอย่างนี้ได้ยังไงจะออกก็บอกดิคนก็อยู่ในรถเห็นป่ะว่าเปิดไฟฉุกเฉินอยู่อ่ะ
อ้าวแล้วใครจะไปรู้ล่ะโอ้ยไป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 ลิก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 
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่าจะไปง่ายๆเหรอรู้ไหมว่าด่าคนอื่นเขาพล่อยๆอย่างเนี้ยมันผิดกฎหมายนะลุง
ถูกต้องแล้วค่ะ หากขืนไปด่าใครพล่อยๆ จะมีความผิดตามกฎหมาย ฐานดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้า มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อาจจะเห็นว่าโทษไม่ร้ายแรงมากนัก แต่ก็จะทำให้คุณมีคดีติดตัวต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยทีเดียว ระวังกันด้วยนะคะทุกคน
ไงลุงปากดีอย่างนี้ไปเจอกันที่ศาลต่อแล้วกัน
เออลุงขอโทษนะจ๊ะดีกันนะสงสัยอาการไวทองกำเริบนะ
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม หนึ่ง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  กดเจ็ดเจ็ดนะ <laughs> จะบอกให้